ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น
โอ้นัก
ชีวิตขาดคนร่วมฝัน
เอาน้องพี่น้องเราไปเล่นแทน
สิ้นแรงใจ
พัดลมที่จุมปู
ซ่อมพัดลมบ่จ้า เจมิ่งรับซ่อมพัดลมเด้อจ้า รับประกันแรงจนขนตาปลิวเลยจ้า
อาการนักเลย
ขนถ้าขนตาบอกปลิว ตัวปลอมเด้อจ้า ขายเสียง ขายสิทธิ์ เหมือนขายชีวิต ขายชาติ สูบบุหรี่สูบไปใครค่า ดื่มสุราดื่มไปใครผล การพนันเล่นไปก็ยากจน เกิดเป็นคนลดและเลิก จิตเบิกบาน อยากมีคนใส่ใจที่ไม่ใช่ป้าข้างบ้าน
ว่า
เจ็บกว่าการอยู่ลำพัง ก็คือการไม่มีตังค์อยู่ในบัญชี เยือนอันเอิญว่าหนุ่มหน้าป่าเพลินเต้นแบบนี้คนเละจังนะ เดี๋ยวเต้นมังว่าเรา
โอ้แม่บัวแดงแย้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครใครชอบน้องมองกันหมดเมืองผิว ก็ดำ ไรแดงคำคมห่มเหลืองน้องอย่า โกรธเคืองเพราะคนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม
มินจังในอาลาตีแล้วอันตัวได้ยายอกขึ้นไปออกไล่ไอ้แม่ เดี๋ยวตา อีกินไหมก็ อาลาตีแม่เดี๋ยวใจนะและทำมาอยู่นี่แม่ฟังอาจารย์เบียร์คนตื่นตั้มเด็กดีไหมปุ้ม แกตื่นตั้มมึงตื่นเตียงได้อีได้เหมือนกันเลย
อ๋อ
สวัสดีครับอาจารย์เบียร์คนตื่นตามผมคนตื่นเที่ยงเป็นเหมือนอาจารย์ได้ไหมครับโอ๊ยไม่ได้หรอกอาจารย์คนตื่นเช้าเองมันคนตื่นเที่ยงยากที่จะเป็นเหมือนอาจารย์บอกเลยเองตื่นเช้าไม่ได้ก่อนเถอะ อาจารย์คะ งูเขียวสีอะไรคะโอ๊ยนี่เองกลับไปเรียนหนังสือใหม่นะถ้าแค่สีงูเขียวไม่รู้เนี่ย อาจารย์คะทำไมหนูอ้วนจังคะ เองก็เลิกกินสิกินให้มันน้อยๆหน่อยอย่าสรรหาของมากินกินเช้าก่อนเที่ยงกินเที่ยงกินบ่ายกินเย็นตู้เย็นเปิดวันสิบรอบห้าทุ่มเที่ยงคืนยังเปิดหม้อหา หาของกินคงจะได้ผอมแหละเนาะเอง ก็ปีต่อไปแล้วกันนะ อาจารย์คะ มีเสาไฟหน้าบ้านเป็นไรไหมคะ โอ้ย มันจะเป็นไรล่ะ เองก็มีไฟฟ้าใช้สิ ถ้าไม่พอใจก็ให้การไฟฟ้ามายกเสาไฟออกไปเลย ไม่ต้องใช้มันไฟอะนะ
รักเหนื่อยแล้วเด้แล่พี่ลงจงว่าวันนี้แกเก่งอะไร
อ๋อนี่ปีลงตรง
มาตะครับ พี่น้องมากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าครับ อืมแล่ตะครับ วันนี้พี่หลวงเก่งเล่นใจยอดมามุ้ย อ้อมพี่น้องเออ
กันใจ
อายแล่ปักนอพี่หลวงจงตะครับวันนี้ มีลูกต่อดองใจลูกโดด ลูกเนียงจะมาดกับลูกเลี้ยงครับ ยอดมุ้ยครับอ้อมอ้อมเปครับ กินเลยครับ ยอบยวบเลยครับ พี่น้องเออ อือลั่งจับครับพี่น้องเออ ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหลทำไรอยู่อะตัวเองคิดถึงเขาไหมอ่ะ
คิดถึงอย่างแรงน้องเหอกำลังคิดถึงตัวเองพอดีเลยนี่
บ้าตัวเองเขาขึ้นนะ
ใจโตใจนักหน้าโตมาตั้งวันโตลูกจ้าไม่ปักตำไรโตไม่ปักได้กินข้าวโตไม่ปักได้กินน้ำโตไม่ปักได้ขี้โตไม่ปักได้เหี่ยวโตเล่าว่าปอแม่เป็นเจ้าของเครือข่ายโตเล่าว่าโตฟรีโตเลยว่าคอนเทนเตอร์โตตั้งวันโตได้จริงอีเจ้าหนุ่ยเอ้ย อ้อแม่เติ้นอีชอบอ่อนไอ้ใจต่างวันไม่เติ้นเล่นวันนี้น้องปวดล่ากับโกรธผมอะไรแม่ ไรมันนะไปไปตะปัดบ้านไม่มีผมไม่ตั้ม ผมมีนอนแล้วเซ็งเลย
หลังจากนั้นหมิงชองก็โพสต์สตอรี่ดราม่าว่าแม่ตัวเอง จนมีคนมาดูกดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมาก ณ โรงเรียนบ้านหอยหลอด
เฮ้รับในชั่วโมงลาวนอนบ่ายได้ได้คืนมินช่อง
นอนตีห้านี่แหละติ๊กตอกกับพูดเกาหลีด่าแม่อยู่
การบ้านทำยังอ่ะครูแกชอบเก็บคะแนนกันวันนี้
ไม่ตีกีกานี้มามาเต้นเพลงเกตตี้อัพติ๊กตอกว่านี่ อัพโหลดเรียบร้อยน่าจะได้ยอดวิวจังแหละ เออเออนี่ผู้สู้มาเล่มาเล่โรงเพลงคอยเตียงร้อยเกิน
ในในแหละดิ
ได้ใจเปล่าๆวะเต้นพูดกันว่านี่
เออมันมัน
เธอจะไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่หวันไหวไม่เคยคลื่นเกรงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงและมองเท่งไอ้เทงฮักคอไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้คอแน่จะพอฮักคอไอ้เทงฮักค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 อฮักคอไอ้เทง ไอ้โคชาพัก
เออโมสู้แลนี่ เราสั่ง ไอโฟน ยี่สิบ เขาไลฟ์สดเราเอฟมาถูกมากเหลือร้อยเก้าเก้านี้หน้าที่ทองมีแค่สองเครื่องนี้โชคดีนะเทปท่าน
ไหนมาแกเลยที่ จะสวยวิ่งขนาดไหน
ขอยืมมาตำต้มตำที่นะ
โดไม่พูนเก้าต่างใหญ่ต่างยาวนะ
ตรงปกอย่างแรงไอโฟนรุ่นไหนใส่มันโทกกว่านี้
เวลาซื้อได้ระวังนิดเลือกร้านที่ไว้ใจได้โดนลอกเหลาเละ
อย่าโลเพ่นแก่ของพวกนักแรง
เฮ้ นักเรียนทำอะไรกัน ห้ามดูโทรศัพท์เวลาเรียนนะ นายหมิงจ๋องเธอสอบไม่ผ่านนะ ซ้ำชั้นป หกอีกปี เนี่ยอะไรแต่มือถืองานการไม่ทำผลจากการกระทำของเธอเองนะ ไปบอกแม่เสียกันถึงเงิน ไอ้ยะอะไรนี่ลงจ้ำรอยได้เก้ารอยลงปั้นได้จ้ำปั้นคนโพดกระรวยเปออกรถไหมเงินในบัญชีกระดาษซะลองตักไปเล่นว่าเพื่อได้เบี้ยมากๆไม่ได้ไม่ได้แรง
อะไรที่เป็นการพนันผมเอาหมด by บอมสุโขทัย
หมิงฉองลงทุนปั่นสล็อตออนไลน์แรกๆได้กลับมา แต่หลังๆกลับเสียจนต้องขโมยเงินแม่ไปเล่น
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอก นาวาสถานบริบาลคนดี ขอสายคุณมินจงนะครับ
พูดอยู่ครับ
เราจะแจ้งให้ทราบ ถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบนะครับ คุณเป็นผู้ต้องสงสัยกระทำความผิดมีบัญชีเกี่ยวข้องร้อยล้านบาท กับพวกค้ายานะครับ เราออกหมายจับท่านเรียบร้อยแล้ว
อ่าผมผมไม่ ผมไม่ได้ทำนะครับ
อย่ามาเถียงเจ้าหน้าที่นะ ถ้าคุณไม่ได้ทำโอนเงินที่บ้านทั้งหมดมา ให้เราตรวจสอบก่อนครับ แล้วถ้าบริสุทธิ์เราจะโอนคืนให้
ได้ได้ครับผมยอมแล้ว
แต่ห้ามบอกคนในบ้านนะครับ เป็นความลับขั้นสุดยอด ถ้าไม่งั้นติดคุกนะ แอดไลน์มานะครับ จะบอกเลขบัญชีให้
ครับครับ
ด้วยความกลัวและรู้เท่าไม่ถึงการ เลยโอนเงินให้มิจฉาชีพไปหมดทั้งบ้าน แม่รู้เข้าจึงโกรธมาก
ไอ้มินจ้องใจโบปะนี่ไม่เลยข้ามาเออว่าวิชาจีบมันลอกมันหรือพวกลิงกาน้ำกดหน่วยงานราชการไม่ต้องว่าใครเดี๋ยวโพสต์สตอรี่กันไม่ใช่คิดได้ โพสต์ตังพี่ คิดจะคิดก่อนโพสต์เป็นเชื่อให้ต่อเราเองนะ ครับครับผมได้บทเรียนนะครับเพลงแล้ว ต่อไปผมจะปรับปรุงตัวไม่นะแม่ผมก็โทษ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เอาจบแล้วลูก